นักร้องสาวชื่อดังโพสต์ข้อความเศร้า เวลาที่ผ่านมาเป็นความทรงจำ ทำเอาเพื่อนพ้องในวงการและแฟนคลับที่ติดตามสาวสวย แจม ชรัฐา หรือแจมเนโกะจัมต่างเป็นห่วงและสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะล่าสุดในอินสตาแกรมส่วนตัวของแจม ได้โพสต์ภาพสีดำ พร้อมกับเขียนข้อความที่หลายคนอ่านแล้ว รู้เลยว่าเธอกำลังเศร้า โดยสาวแจมได้เขียนข้อความระบุว่า ทุกอย่างจะผ่านไป วันนี้ไม่โอเค วันข้างหน้าจะเข้มแข็งกว่าเดิม เวลาที่ผ่านมาเป็นแค่ความทรงจำ ถนอมจิตใจตัวเองให้มากขึ้น จำแค่สิ่งที่ดีก็พอ ซึ่งก็ทำเพื่อนสาวในวงการบันเทิง ต่างเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจเธออย่างล้นหลาม ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ